พี่
ครับ
พี่ที่เราเพิ่งมีเรื่องกันนี่หว่า
ประชุมเสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วฮะ เชิญครับ
รุ่นน้อง
รู้ไหมว่านัดกี่โมง
รู้ครับ แต่เผอิญมีเรื่องกับพวกรุ่นพี่บ้ากามครับ
อ๋อฮะ
ระวังตัวไว้ปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะโดนไม่ใช่น้อยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
ชื่ออะไร
บิ๊กครับ
แดนครับ
แล้วอีกคนไปไหน จำไว้นะ คนเราจะอยู่ในสังคมได้เนี่ย มันต้องรู้จักรักษากฎกติกามารยาท มาสายแบบเนี้ยมันต้องโดนทำโทษ เอางี้นะร้องเพลงกับเต้นให้ดูหน่อยเพราะปกติเข้าไม่ถึงเลย เอาดิ
ขอโทษค่ะ นั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ
มาสาย แล้วจะนั่งเลย เอาตัวช่วยมานี่ตัวช่วยมานี่มานี่ตัวช่วย มานี่นะมานี่นะมานี่นะ คืออย่างนี้นะน้องคือพวกน้องมาสายกันน่ะแล้วก็สองคนนี้เขากำลังจะเต้นแล้วก็ร้องเพลงน้องสองคนยืนเป็นเสาเนี่ยใช่ไหมยืนเป็นเสาแล้วเขาลูดนะ <laughs> พวกพี่อยากดู
ไร้สาระนะพี่ถ้าไม่ทำมีอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคือว่าไอ้เจ้าโน้ตนี่เขาก็เป็นลูกอธิการบำเรอ ส่วนพี่เนี่ยก็เป็นลูกของหุ้นส่วนใหญ่ที่นี่ ก็อยากให้เข้าใจกันตามนั้นว่าใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมานะคะ เรียกเล่นๆว่าแพรก็ได้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุคนธรชื่อเล่นชื่อคิตตี้ค่ะ มาจากโรงเรียนเดียวกับลูกแพร เป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงแล้วก็ชอบความท้าทายค่ะ
แล้วน่ารักน่ารักอย่างนี้มีแฟนหรือยังครับ
กำลังรับสมัครอยู่ค่ะ
อุ้ย เฮ้ย ดูดิวะ น้องเขาน่ารักเป็นบ้าเลยว่ะเอ็งว่าไหม
คนต่อไปเลยค่ะน้อง น้องคะ น้องค่ะอ้วนๆนะคะ
ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ <laughs> ผมมีชื่อเล่นว่าอ๋องนะครับมีชื่อจริงว่าดวิดครับ ผมเป็นคน <laughs> อารมณ์ดี สนุกสนานล่าเริง เหมือน คิตตี้ครับ <laughs> แล้วก็ชอบความท้าทายด้วยครับ ก็เหมือนคิตตี้อีกแหละ <laughs> แล้วผม มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ มีความฝัน การพนันไม่แตะ และที่สำคัญที่สุด ที่บ้านรวยครับ <laughs> เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับเบอร์ 09 002 3364 จดทันไหมครับ อีกครั้งไหมครับ 09 002 3364 นะครับ <laughs> ผมโทรหาผมได้ทุกวันนะครับ
น้องครับพอแล้วครับเยอะไปแล้วครับ
พอแล้วเหรอครับ
ครับเพื่อนๆรู้จักเยอะแล้วครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับเพื่อนๆ
คนต่อไปเลยค่ะ คนต่อไปเลยค่ะเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อริวครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้เหรอคะ เราจะไม่แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักเยอะกว่านี้หน่อยเหรอคะ
คือ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรถามได้นะฮะ
งั้นชื่อเล่นชื่อเรียวแล้วชื่อจริงชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่ออาทิตย์ครับ
อุ๊ยพอจังเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
เริ่มได้เอ้า
กิ่งการใบจ้าจะไปการกิ่งกิ่งการใบจ้าจะไปการกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริง
เดี๋ยว ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะ อย่ากินแดงเพื่อนได้ไหม พร้อมๆกันหน่อย มันก็เต้นอยู่เงี้ย อ้าวเต็มตัว1 2 3เริ่ม จ้าจ้า เอามา จ้าจ้า เออ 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 เออเออ ฮะ ไปนั่งได้ ชินจังคนเดียว เฮ้ย ชินจังคนเดียวกลับมานี่ก่อน แล้วก็หวังว่าน้องๆทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะจดจำเอาไว้นะ ว่าอย่ามาปีนเกลียว ข้ามรุ่นกับพวกพี่ๆเข้าใจไหม ถ้าเกิดไม่ตอบก็ยืนอยู่เนี่ย เข้าใจไหม
ใช่ครับ
ผู้หญิงเป็นใบ้เหรอ เข้าใจไหม
ครับ
ไปนั่งได้ เห็นไหม ก็แค่นี้เองก็ให้ความร่วมมือกันซะ
ขอโทษค่ะที่มาสายค่ะ
บ้านอยู่สุไหงโกลกเหรอน้อง ชื่ออะไร
เจค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเขานัดกี่โมง
รู้ค่ะ8 โมงเช้าค่ะ
แต่ก็ยังมาสายทำไมคำพูดรุ่นพี่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยใช่ไหม ไปทำอะไรมา
หนูอยู่ช่วยงานที่บ้านมาค่ะ
ช่วยงานที่บ้านเหรอ ที่บ้านทำนาไง ตื่นไปทำตีสี่ตีห้า นี่น้อง แยกแยะซะหน่อยนะ วันเนี้ยมันเวลาเรียน จะช่วยงานไว้ทำวันหลัง อย่างเงี้ยมันเปลืองเงินพ่อแม่เข้าใจป่ะ
เราไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เรียนนะ
น้องขอเงินใครเรียนมันก็เรื่องของน้อง แต่ว่ามาที่เนี่ยมันต้องรู้จักรักษากฎระเบียบวินัย แล้วก็ต้องเชื่อฟังรุ่นพี่
นี่ ทนไม่ไหวแล้วนะทำไมต้องพูดจาดูถูกคนอื่นเขาอย่างเงี้ยฮะ นี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่เหรอบ้านเราไม่ได้ทำนานะถ้าบ้านเราทำนาแล้วมันหนักส่วนไหนของพี่เลยฮะ
ที่คิดจะลองดีกับพวกพี่เหรอน้องฮะ
ทำไมนึกว่ากลัวหรือยังไงมีสองแขนสองขาเหมือนกันนะฮะเป็นอะไรชอบพูดจาดูถูกคนอื่นเขาอะบ้าเหรอตาถือไง
นี่ เธอว่าฉันเหรอ
ไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ก็รู้แล้วไงเล่า
เพื่อนเพื่อนทุกคนเรามามหาวิทยาลัยเพื่อมาเรียนหนังสือใช่ไหม ใช่เราไม่ได้มาให้พวกรุ่นพี่ข่มเหงใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมเชื่อฟังรุ่นพี่อีกใช่ไหม ใช่
ไอ้เกียบ ไอ้ตะเกียบ แน่มาก น้องๆฟังพี่ไว้เลยนะ ถ้าเกิดพวกเธอไปหลงคารมยายนี่แล้วก็ พี่จะฟ้อง อธิการบำเรอ พ่อของไอ้โน้ตเพื่อนพี่
พวกเราก็จะฟ้องเหมือนกันว่าพวกรุ่นพี่ชอบกดขี่ข่มเหงรุ่นน้อง
ใช่แล้วรุ่นพี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับให้รุ่นน้องทำอะไรอย่างนี้
ใช่ และเราก็จะฟ้องทบวงมหาวิทยาลัย กระทรวงศึกษาธิการ คณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี ให้ไล่พ่อของนายออก
สวยแล้วพี่
คือว่าไอ้ตะเกียบเนี่ยท่าทางมันบ้าจริงเว้ย เอาไว้ประดังเลย
ยอมปล่อยมันไปก่อนนะ
น้องๆ วันนี้ ให้มันลาไปแล้วแล้วกันก็แยกๆกันไปแล้วกัน พวกพี่ก็ติดธุระด้วยเดี๋ยวต้องไปเตรียมเรียนต่อ
ใช่
แต่เตือนไว้ก่อนนะ วันหน้าวันหลังก็ระวังตัวไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าอาฆาตไม่ใช่ว่าเครียดแค้น แต่จำเก่ง ไป เป็นนางแบบไง ไปเด้อ ห้องเรียนอยู่ทางโน้น จดชื่อไว้ให้หมดเลยนะ มันไม่ไปเราไปเอง
ค่ะสำหรับวิชาพื้นฐานของคณะเรานั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวมาก และวิชาพื้นฐานรวมของปีหนึ่งซึ่งทุกๆคนจะต้องไปเรียนร่วมกับคณะอื่นๆนั้น ทุกๆคนต้องตั้งใจทำกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะในปีที่ผ่านๆมา เราทำคะแนนเฉลี่ยสูงสุดได้มาตลอด และหวังว่าในปีนี้น้องๆทุกๆคนคงไม่ทำให้รุ่นพี่เสียชื่อ เอาล่ะ ถ้าทุกๆคนไม่มีอะไรสงสัยก็แยกย้ายกันไปเรียนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องกิจกรรมของคณะนั้นนะคะ ทุกปีแล้วก็จะมีการเลือกขวัญใจของคณะทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย รักใครชอบใครก็คิดไว้ในใจนะคะ ว่าเราจะเลือกใคร แล้วค่อยไปออกเสียงลงคะแนนกันตอนที่ไปรับน้องต่างจังหวัดกันค่ะ
ตายแล้วคิตตี้ จะมีการเลือกขวัญใจคณะด้วยอะแพรว่านะคิตตี้อะต้องได้แน่ๆเลยอะ
ก็คงอย่างนั้นแหละ
แหมแล้วฝ่ายชายจะเป็นใครนะ
ไม่รู้สิ แต่คิตตี้รู้แล้วแหละว่าคิตตี้จะเลือกใคร
สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ให้น้องๆแยกย้ายกันไปพักผ่อนได้ก่อนค่ะ ใครมีเรียนก็เข้าเรียนด้วยนะคะ แล้วตอนเที่ยงต้องอย่าลืมว่าเราต้องมาพบกันตรงนี้ เพราะว่าตอนบ่ายเราจะมีประถมนิเทศของคณะค่ะ
นี่เจ ตอนแรกเนี่ยนะ เรานึกว่าเธอเนี่ยจะติ๋มติ๋มสิ หน้าตาเธอหนีมากเลย เราไม่คิดว่าเธอเนี่ยนะจะโหดขนาดนี้
โถก็ช่วยไม่ได้นี่ ขืนไม่ยุ่งกับฉันทำไมล่ะ เนี่ยนะ อุตส่าห์อดทนมาตั้งนาน ที่สำคัญนะ ปากฉันยิ่งไม่ดีอยู่ด้วย
นี่ขนาดอดทนแล้วเหรอ
ก็ คอยดูนะคราวหน้านะ ถ้ามาปากเสียมาบ้าหน้าอย่างฉันอีกนะฉันจะด่าให้เปิงเลย
แต่ฉันว่านะ พี่พวกนี้นะ ต้องตามรังควานเราไม่เลิกแน่เลยวะ
นี่แต่ถ้าพวกเราอยู่รวมๆกันอ่ะพวกนั้นคงไม่กล้าทำอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะรู้พวกเราไม่ยอมลงให้แน่
ยังไงพวกเธอเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวก็จะโดนแกล้งเหมือนเมื่อเช้าอีกหรอก
ทำไมคิดว่าพวกนั้นทำอะไรพวกเราได้เหรอ
ว่าแต่นายสองคนนี่สนิทกันดีเนาะ
รู้จักกันมาแต่เด็กแล้วไปไหนด้วยกันมาตลอดนะ
โอ้โห ไปไหนด้วยกันมาตลอดด้วย
หรือว่านายสองคน
เจือเจือเจือ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะพี่แดนแล้วก็พี่บิ๊ก เอาเป็นว่าพวกเราทุกคนอะเข้าใจกันนะ
เฮ้ย นี่เจ เธอพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ก็มันจริงนี่นา
อ๋อเราไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ก็ฉันจะไปรู้เหรอ เห็นพวกนายนะท่าทางดูบอบบาง แถมหน้าตานะ ใสกว่าพวกเราซะอีกอะมันก็ดูคล้ายๆกับพวกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย
พวกคุณหนูมันแย่ตรงไหนเหรออ้อน
ฉันจะไปรู้เหรอ ก็คนพวกเนี้ยนะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ใจเสาะ แถมทำตัวน่ารำคาญมากๆเลยด้วย
มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะอ้อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หิวแล้วเหรอ
เออ หมูนี้ไม่รู้เป็นไร หิวข้าวทั้งวันเลย
นี่เดี๋ยวต้องไปเรียนต่ออีกวิชานึงนะ ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่นะครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะริว ริวจำคิตตี้กับลูกแพรได้ไหมคะ
อ๋อ จำได้สิครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราเพิ่งแนะนำตัวกันไปเอง
แล้วนี่ริวกำลังจะไปไหนแล้วคะ
อ๋อ กำลังจะไปเรียนครับ ไปเรียนวิชาพื้นฐานคณะ
อ๋อแหมดีจังเลยวิชาเดียวกันเลยงั้นเดี๋ยว ริวช่วยพาคิตตี้ไปหน่อยนะคิตตี้ไม่รู้ว่าห้องอยู่ที่ไหนอ่ะ
ได้สิครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห นี่มันอะไรกันวะ ริวอย่างนั้นริวอย่างนี้ ไอ้ริวมันดีกว่าเราตรงไหนวะ เฮ้ย อะไรวะเรามีคนช่วยแท้เลย
เยี่ยม ข้างหลังบ้างดี ระวังนะขาอย่าตายวิ่งวิ่งกันหน่อยดีมาก ไปขึ้นไป จัมป์ ไปดี อย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉย ดีมากดีมาก ชุด มา ขอลูกบาสคืนด้วยจ้ะ ใจนะ เอา
ท่านอธิการเรียกผมเหรอครับ อ๋อขอโทษครับท่านลืมไปครับท่านอธิการบำเรอเรียกพบผมเหรอครับ
ใช่ นั่งสิเชิญนั่งก่อน เชิญเลย คือที่ผมเรียกอาจารย์มาเนี่ยนะผมก็อยากจะปรึกษาเรื่องชมรมคนรักหนังของอาจารย์ ฟังนะ ตอนนี้นโยบายหลักของทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเน้นหนักไปทางให้เด็กนั้นได้เล่นกีฬากัน ทางเราก็เลยจ้างโค้ชมาสอนพิเศษเพื่อที่จะดูแลทางด้านกีฬาโดยเฉพาะเลย อาจารย์เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ แต่ก็ ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับผมนี่ครับท่าน
เกี่ยวสิไม่เกี่ยวได้ไงตอนนี้อาจารย์ก็รู้ว่าห้องพักครูของเราน่ะไม่พอ ดังนั้นเราจึงประชุมกันแล้วว่าห้องชมรมของอาจารย์น่ะเหมาะมากเลย
นี่หมายความว่าจะเอาห้องชมรมของผมไปทำห้องพักครูเหรอครับ
อืม
แล้วก็หมายความว่าชมรมของผมจะต้องถูกยุบด้วยใช่ไหม
อืม
อุ้ยท่านทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านอธิการบำเรอไม่เพราะชมรมนี้ผมอุตส่าห์ปลุกปั้นมากับมือเลยนะครับท่าน
คือ ใจเย็นนะอาจารย์คือคิดว่าช่วยทางมหาวิทยาลัยก็แล้วกันแล้วโดยเฉพาะอาจารย์ภูวดลนะแกก็ไม่มีห้องพักอยู่แล้วเนี่ย
ก็ให้พักในโรงยิมไปสิครับแล้วถ้าเกิดว่ามีเด็กมาสมัครเข้าชมรมของผมจริงๆแล้ว ท่านจะให้เด็กพวกนั้นไปอยู่ที่ไหนกันครับท่าน
อาจารย์ยังคิดว่ายังมีใครจะมาสมัครอยู่ในชมรมของอาจารย์อีกเหรอ เปิดมากี่ปีแล้ว3 ปี มีไหม มีใครเขาจะมาอยู่ กับชมรมของอาจารย์ไหม ดังนั้นเราคิดว่าที่ชมรมของอาจารย์เนี่ยเหมาะที่สุดละ
แต่ ท่านยังไม่ให้โอกาสผมเลยนะครับท่านจะรู้ได้ไงว่าปีนี้ไม่มีใครมาสมัครเข้าชมรมคนรักหนัง ท่านต้องให้เวลาผมนะครับต้องให้เวลาผมพิสูจน์ครับท่านไม่งั้นอย่างนั้นผมไม่ยอมย้ายไปนะผมไม่ย้ายไปอย่างนั้นนะครับไม่ย้ายครับ
อ่ะไหนอาจารย์ลองพูดมาที่อาจารย์จะเอาไง
ท่านอธิการบำเรอต้องให้เวลาผมหาสมาชิกเข้าชมรมก่อนครับ
เอาอย่างนี้ ผมจะให้เวลาคุณ7 วัน แต่ถ้าไม่มีใครมาสมัครเข้าในชมรมของอาจารย์แล้วก็ผมจะยุบแล้วจะเอาห้องนั้นเป็นที่พักของอาจารย์ ภูวดล ตกลงตามนี้ไหมโอเค น่าถอนหายใจเหลือเกิน
ดีไป ขึ้นไปขึ้นไป
นาตาลี
เฮ้ยตกใจหมด
มาทำอะไรแถวนี้วะ
อ๋อ ก็ มารอแกกลับบ้านไง คือไม่มีเพื่อนกลับบ้านอ่ะ แล้วไอ้อ้อนล่ะ
ไม่รู้ดิเห็นมันบอกมันเซ็งๆจะกลับบ้านกลับไปแล้วมั้ง
อ้าวเหรอ
ตกลงแกจะรอฉันใช่ไหม งั้นฉันไปซ้อมก่อนนะเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกัน
เฮ้ยนั่งก่อนดิ
อ้าว
แหม
อะไรอีกวะ
มาทั้งทีคุยกันหน่อย
อะไรของแก
คือคนที่เล่นบาสอยู่อะที่หน้าฝรั่งฝรั่งอะใครหรอ
ไหน นั่นเหรอ
นู่นน่ะเออ
อ๋อ อาจารย์ภูวดลโค้ชทีมฉันเองทำไม สนใจเหรอ
อ๋อ ก็เขาดูเท่ดีเนอะ
แง่แล้วแหละหล่อซะขนาดนี้ เล่นบาสก็เก่งติดทีมชาติด้วยนะเว้ย ทางมหาลัยจ้างแกมาดูแลทีมบาสโดยเฉพาะ นี่จะบอกให้นะสาวๆกรี๊ดเพียบเลย
อาจารย์ภูวดล เหรอ
อืม
เห็นไหมไปเรียนมหาวิทยาลัยน่ะไม่เห็นมังไล่เรื่องเลยกลับมาแล้วก็เย็นเย็นค่ำค่ำ
อาม่า เดี๋ยวต้องมาทำงานพิเศษต่อนะคงจะกลับค่ำๆอ่ะ
ฮะ อาเจ หรือว่าอะไรนะ หรือจะไปทำงานตอนค่ำๆคืนๆอย่างนี้เหรอไม่ไล่ไม่ไล่เป็นผู้หญิงไม่ไล่ มาถึงหยกหยกแล้วลือก็ต้องไปอีกเลี้ยว อย่างนี้ลือไปลาออกจากโรงเรียนดีกว่า มาอยู่กับบ้างอาม่าน่ะก็ลีเลี้ยวไม่ต้องเหนื่อยไปทำไมเล่าฮะแล้วลือจะให้อาม่าน่ะอยู่บ้างกลางค่ำกลางคืนดึกๆคนเดียวอย่างนั้นเลยฮะ
เดี๋ยวอัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะอัวรีบไป
นี่ลือจะไปจริงๆนะเหรอฮะแล้วว่าอยู่บ้านคงเดียวยังไงล่ะกลางคืนอ่ะนี่อ้วทำกับข้าวไว้ให้ลือเลี้ยวนะแล้วอ้วต้องกินข้าวคงเลียวเหรอ
อาม่านี่เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานอัวนะถ้าอาม่ามีอะไรอาม่าโทรมาละกัน
ฮะ
เดี๋ยวอัวรีบไปก่อนนะ
ปูเลี้ยวกองปูเลี้ยวกองนี่ยังไปไม่ได้นะอ้วไม่ให้ลือไปนะอาเจกลับมากองกลับมากองรู้สิรู้สิเลี้ยวกังแมวแมวไว้ อยู่คงนี่นี่
อ้าวอาจารย์มิตรยังไม่กลับเหรอคะ
ยังครับ อาจารย์เพชราครับ นี่มันก็ค่ำมากแล้วนะครับอาจารย์จะกลับบ้านคนเดียวได้เหรอครับ
ได้สิคะนี่ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่
อุ้ยแต่ถึงยังไงมันก็ค่ำอยู่ดีนะครับมืดด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงสวยๆอย่างอาจารย์เนี่ยจะไปไหนมาไหนตอนกลางค่ำกลางคืนมันอันตรายมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะดิฉันน่ะกลับดึกๆจนชินแล้วล่ะค่ะ
แต่อาจารย์ไม่ได้อ่านข่าวในหนังสือพิมพ์นะครับเดี๋ยวนี้นะฮะมีข่าวข่มขืนกันเกือบทุกวันเมื่อเช้าก็ยังมีเลยนะครับเห็นบอกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเดินกลับบ้านตอนกลางคืนอยู่ดีๆมีเจ้าโจรซาดิสลากเข้าไปในพงหญ้าแล้วก็ข่มขืนซะยับเลยครับ
ทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ล่ะคะ
ผมไม่ได้พูดโกหกนะผมพูดจริงครับผมอ่านมาจริงๆนะครับจากหนังสือพิมพ์นี่ยังดีนะครับอาจารย์เพชราแค่ข่มขืนโจรบางรายเนี่ยมันข่มขืนเสร็จมันตบตบเสร็จมันข่มขืนต่อแล้วก็ตบแล้วก็ข่มขืนตบข่มขืนข่มขืนตบตบแล้วก็ฆ่าด้วย
พอแล้วค่ะ
อุ้ยแล้ว ยิ่ง ใส่ กระโปรงสั้นแบบอาจารย์เพชราอย่างเงี้ย มันน่าเป็นห่วงนะครับ ผมว่าให้ผม
พอแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแต่ไม่ต้อง
เดี๋ยว โธ่ ก็เป็นห่วง ก็จะไปส่ง ก็แค่นั้นน่ะ แสดงว่าต้องคิดอะไรไม่ดีแน่ๆเลย